บุ๋ม เป็นอะไร เมื่อกี้เป็นอะไร เมื่อกี้เป็นอะไร
ขอโทษนะขอโทษขอโทษขอโทษ
เออเออขอโทษขอโทษเออ
ขอโทษดีกันก่อน ดีการดีการทำขามเจ็บเมื่อกี้เล่นกับขามแรงอะทำขามเจ็บขอโทษนะ
มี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 อีกตัวนึงซ่อน
ขอโทษก่อนขอโทษโอ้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 นะขอโทษนะนะขอโทษนะขอโทษมะขามนะคะ เมื่อกี้เล่นกันแรงไปหน่อยขามเจ็บมะขามงอนน่ะ
นี่นี่มีอีกตัว มีอีกตัวซ่อนตัวอยู่ในใต้พุงนะพี่มาร์ค
ตัวนี้ โอ้นะขอโทษนะ
พี่มาร์คมีอะไรกินอ่ะเปล่า
นี่กัน
ขอหน่อย โดนัทอะโดนัทอะขอโดนัทหน่อย
ดีกันดีกันดีกันโอ้อ่ะดีกันแล้วดีกันแล้วนะดีกันนะกันนะโอเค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 
เออดีกันซะเออดีกันซะเออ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 รักกันซะ โอเคก็ได้แม่มาเนี่ย
มาตู
อืม
ดูดิ หมารุด
โอ้ยชีวิต ตรงนี้มันเย็นใช่ไหม แอร์ลง
เนื่องด้วยอากาศร้อน
เราเลยมากองกันตรงนี้
ที่ตรงนี้คือที่พื้นที่ที่เย็นที่สุด
วิ่งไป
โอ้ขาม
เอามะขามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มะขามไม่ใช่ไม่ใช่
พี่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 โอเคโอเค sorry sorry sorry
ห้าชีวิต ห้าชีวิตได้กองอยู่บน เตียงหนึ่งเตียงที่พร้อมจะพังเสมอ
บุ๊บ
สี่แล้ว สี่ชีวิต
ช่วงนี้อากาศร้อนเป็นเหตุสังเกตได้
แค่ตุ่มตัวเดียวก็เต็มแล้วเปล่า
นี่ฮะ แอร์ แอร์ลงแอร์ลง ตรงนี้ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้กองอยู่ด้วยกันเพราะว่า นอกจากอากาศจะร้อนแล้ว ค่าไฟยังแพงอีกต่างหาก <laughs> มะขามเมื่อกี้ทำมะขามเจ็บนะคะเล่นกันอยู่ดีๆก็ทำมะขามเจ็บมะขามก็เลยงอนก็เลยเห่านะดุนะนะขอโทษก่อน ขอโทษแล้วนะ
จุ๊บมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะจุ๊บมาเล่นกัน
โอ้โอ้ยเมกเมกเมกออกมาเมก
ว้าย
โอ้ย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 
ว้าย ว้าย เขาไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่แล้วนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
นอกจากอากาศจะร้อน มะขามก็จะเกรี้ยวกราดนิดนึง
โอ
จ้าจ้า
ส่วน้
ย
ไม่ใช่มะขามสิ
มาตูม
มะตูมก็จะเกรี้ยวกราดนิดนึงเพราะว่ารำคาญพี่ขาม
มาตูมแย่แค้วนะนะ
อย่ายุ่งกับน้องค่ะน้องเป็นผู้ชาย
พวกสูสิเอาไปหน่อย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น น้ำน้ำ
เมกอย่าไป
ขยับ
Action Action พี่ขามใจเย็นๆไง แม่บอกให้ใจเย็นๆอากาศมันร้อนอยู่ใจเย็นๆคัดก่อนคัด
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่นะเพราะว่า
เมื่อกี้สมมติเป็นสิ่งสมมติ
เมมเต็ม
<laughs> นอกจากจะอยู่แอร์แล้วพัดลมสองตัวนะคะ บึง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  บ้านพี่ๆอากาศร้อนกันไหมเอ่ย
ไปมาตาพี่ขามละตาพี่ขามมา
ตูมชอบที่แห่งนี้มากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าไปไม่ยอมไปไหนไม่เคยพ้นเลย ไปได้แป๊บหนึ่งก็ต้องกลับมาอยู่ตรงนี้
ต้องเป็นโต๊ะนี้ด้วยนะเพราะว่าแอร์มันลงพอดี
จุม
ใช่
จุมจองแล้ว
ช่วงนี้ไม่ได้อาบน้ำให้จุมเลยกับขามเลยเพราะว่าอากาศมันร้อน <laughs> เราออกข้างนอกก็ไม่ได้ ตรงฉันตอนใดขน
แค
เขาก็เลยยัง่
อยู่ในบ้านก็บ้าแล้วมะขามเนี่ย <laughs> เจออากาศร้อนแล้วจะขนาดไหนเห่าเก่งเหลือเกิน
อยู่ดีๆก็เห่า ใช่
แต่ตอนแม่มาอยู่ตรงไหนก็เงียบ
อื
เอ้ยแต่ตอนแม่ไม่มาสิ
ม
ดุบหน่อยดุบหน่อยดุบก่อนดุบหน่อยดุบก่อนโอเค
โตหันหน้าหันหน้าไป
ดุบกันดุบกันดุบกัน
นี่นะคะเวลาอยู่ที่บ้าน เราก็จะกองกันอยู่ตรงนี้ช่วงนี้
อ่ะแบ่งพื้นที่กันหน่อย
จริงๆจะต้องมีพื้นที่ของนาด้วย นาก็จะมุดอยู่แถวๆนั้นแหละ
ได้ที่แล้วเมื่อกี้มันเต็มน้องจุ่มนอนเต็ม
โอเค ทุกคนได้ที่แล้ว นี่ อากาศร้อนเป็นเหตุ
อากาศร้อนเป็นเหตุสังเกตได้
พักผ่อนกันตามอัธยาศัย โอเค